มาจิเรสโอสุไคพ่อหนุ่มใจกล้ามาพร้อมกับ skill ฟุตบอลน้องคนสุดท้องเองฮาฟู
Element แห่งไฟที่ลุกไหม้ จอมเวทสีแดง มาจิเรน
ไคลูกชายคนเล็กสุดของครอบครัวโอสุที่ชื่นชอบการเล่นฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจจนได้เป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนนิสัยค่อนข้างจะซุกซนและมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวลุยได้ทุกสถานการณ์สมเป็นสีแดงจริงๆในร่างของมาจิเรนเจอร์นั้นจะมี2ร่างหลักๆนั่นก็คือมาจิเรสและร่างอัปเกรดเลเจนด์มาจิเรสยังกับเอสปล่อยพลังเพลิงปิ้วๆ
Element แห่งเปลวไฟที่ลุกไหม้ จอมเวทสีแดง Legend มาจิเรน
ร่างแปลงมาจิแมชชีนของมาจิเรสมาจิฟินิกรูปร่างเป็นมนุษย์ยักษ์แม้จะชื่อว่าฟินิกแต่ก็ไม่ใช่นกฟินิกฮะเมื่อทำการประกอบร่างเป็นมาจิคิงจะอยู่ในตำแหน่งบริเวณหน้าอกและจะเป็นผู้ขี่ตรงหลังของมาจิดราก้อนยังมีร่างอื่นอีกเดี๋ยวว่ากันไคเป็นเด็กม.ปลายที่ใช้ชีวิตค่อนข้างจะกล้าหาญอย่างกับการเปิดตัวในตอนแรกที่มีเด็กทำลูกโป่งขึ้นไปติดบนยอดเสาสูงๆน้องเขาก็ยังอุตส่าห์ปีนขึ้นไปเอาให้อีกใจถึงแต่ด้วยความเป็นวัยรุ่นใจร้อนรุ่มก็จะมีเรื่องที่ทำให้ต้องทะเลาะกับพี่ๆอยู่บ่อยในช่วงแรกใจเย็นพ่อหนุ่มเรื่องความรักก็น่าจะหงุดหงิดเล็กน้อยที่คนที่แอบชอบดันไม่ชอบมาจิเรสซะงั้นนี่ก็บอกความจริงไม่ได้ด้วยสิแง่
ฉันน่ะหลงรักเจ้าแม่คนนั้นเขาแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นขอโทษนะโอสุคุง ไปแล้วนะ
ถึงจะเป็นคนที่กล้าหาญแบบนี้
นี่คุณลุง
นะ
เข้าแถวดีๆไปหรือเปล่าเนี่ย
เรียกใครลุงแกว่าอะไรหนู
เฮ้ยไม่เท่เลยนะลุง
เชะ
เมื่อตอนที่โดนปีศาจขโมยความกล้าไปจนหมดเลยดูเป็นคนขี้กลัวไปเลยแล้วคือต่อหน้าต่อตาสาวด้วยนะนั่นเสียฟอร์มหมด
ไม่ใช่โอสุคุงคนเดิมเลยนะ
และใครยังเป็นเด็กที่มี passion กับฟุตบอลเอาแบบสุดๆถึงขั้นโดนเปลี่ยนตัวแล้วหงุดหงิดเป็นฟืนเป็นไฟก็ยังมีให้เห็นในบรรดาพี่น้องทุกคนใครเป็นคนเดียวที่ไม่เคยได้สัมผัสการได้อยู่กับพ่อเมื่อถึงตอนหนึ่งที่เขากลับได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่คอยตามไล่ล่าพวกเหล่ามาจิเรนเจอร์อยู่นั้นก็คือพ่อของเขาที่ถูกครอบงำอยู่นั่นเองน้ำตาของเขายังช่วยพ่อให้หลุดพ้นออกมาได้อีกด้วยสู้กันมาตั้งนานเอาพ่อเวทมนต์ของมาจิเรสนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ไฟและการเสกของขึ้นมาเรื่องเสกขอให้บอกไปดูพลังของพ่อหนุ่มน้อยกันครับ
สักอย่างฮะจงเปลี่ยนเป็นกระเป๋าจรวด นิรุมา มาจิโร่ มาจิมาจิก้าเรดไฟยา มาจิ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 ก้า ฮ่า เฮ้ยโอ้โหโอ้โห มาจิโบ จงลุกไหม้ขึ้นมาเปลวเพลิงเอ๋ย เฮ้ย
ช่วงท้ายสุดเมื่อจบเรื่องไปน้องเขาก็ยังเอาดีในด้านฟุตบอลเหมือนเดิมพร้อมกับทรงผมสุดเท่สุดคูลพี่หล่อไหมน้อง